อร่อยจริงอร่อยจริง หอม รสชาติ KFC แหละ ไก่ KFC ทอดทั้งตัว
อร่อยที่สุดในสามโลก
สวัสดีครับ FC แล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมกับผมประกิตครับผม
หนิงจ้า
ก็วันนี้ก็กลับมาทำกับข้าวกับแก้มสไตล์บ้านๆเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ได้ไก่มานะครับ อันนี้ไก่เป็นตัวเลย แต่ตัวละไซส์โลนึง ก็เลยลองจะทำเมนู แปลกๆหน่อยทำไก่ KFC นะครับ แต่มีสูตรหมักด้วยสูตรเนี้ยรสชาติใกล้เคียงสูตรดังเขาเลยนะครับ แต่ของผมแปลกตรงที่ว่า ไก่ KFC ทอดเป็นตัวเลยนะครับ ผมจะทอดเป็นตัวเลยนะครับ ก็ถ้าชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ชอบก็คอมเมนต์ไม่ชอบก็คอมเมนต์นะครับผมเดี๋ยวก็ไปดูเครื่องหมักนะครับ สูตรหมักที่รสชาติเหมือน KFC ของจริงเขานะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลย ส่วนผสมก็มีไก่1ตัว อันนี้ไซส์1กิโลนะครับ ไก่อ่อน แล้วก็มีอันนี้นมจืด100 กรัม แล้วก็ไปซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ น้ำมันพืช1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ไข่ไก่1ฟอง มะนาวครึ่งลูกนะครับ อันนี้ก็เป็น พริกไทยดำผงนะครับ2ช้อนชา แล้วก็เป็นผงกระเทียม ก็2ช้อนชา เกลือป่น1ช้อนชา แล้วก็ผงขมิ้น อันนี้1ช้อนชา แล้วก็เป็นอันนี้เป็นมะตาด2ช้อนชานะครับ เป็นมะตาด2ช้อนชา อันนี้ก็คือเครื่องหมัก เดี๋ยวก็ไปหมักไก่ก่อน ก็มาผสมเครื่องหมักก่อนนะครับ ก็ไข่ไก่1ฟอง ตีให้แตกก่อน แล้วก็ตามด้วย นมจืด ซีอิ๊วขาวนะครับ เติมให้หมดเลยเครื่องปรุง น้ำมันพืช จะทำให้เนื้อนุ่มฉ่ำ แล้วก็รสชาติซึมได้ดีนะครับ แล้วก็มะนาวครึ่งลูก เพิ่มรสชาตินิดหน่อยนะครับ แล้วก็เติมให้หมดเลย อันนี้พริกไทยดำนะครับ จะหอมกว่า แล้วก็กระเทียมผงนะครับ ถ้าไม่มีกระเทียมผงก็ กระเทียมเราโขลกให้ละเอียดก็ได้นะครับผม แต่อันนี้จะหอมกว่า เกลือป่น ผงขมิ้น แล้วก็มัสตาร์ดอันนี้เพิ่มรสชาตินะครับ ใส่ไปด้วย ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้มีก็ เพิ่มรสชาติแล้วก็ ผสมให้เข้ากัน ส่วนผสมเข้ากันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะเอาไก่ลงไปหมักนะครับผม นะครับไก่เราก็เอาลงไปหมักเลย นะครับ เป็นน้ำๆอย่างเงี้ยเขาจะซึมรสชาติดีนะครับ เราไม่ต้องขยำเยอะ เราหมักไว้แล้วก็ สัก1 ชั่วโมงนะครับอย่างน้อยต้องหมัก1 ชั่วโมง นะครับ โอเคเดี๋ยวเราซีนไปหมักไว้ในตู้เย็น1 ชั่วโมง เดี๋ยวเราก็มาผสมแป้ง ทอดกรอบนะครับ ก็รอเลยระหว่างที่เขาหมักไก่อยู่นะครับผมส่วนผสมสำหรับแป้งทอดกรอบก็มีแป้งทอดกรอบอันนี้200 กรัมจะใช้เยอะหน่อยนะครับเพราะว่าไก่เป็นตัวแล้วก็อันนี้แป้งสาลีอเนกประสงค์100 กรัม อันนี้ก็เป็น ผงพริกไทยดำนะครับ1 ช้อนชาแล้วก็ผงกระเทียม1ช้อนชาแล้วก็เป็นผงขมิ้น1ช้อนชาแล้วก็อันนี้เป็นผงฟูนะครับอันนี้ครึ่งช้อนชาแล้วก็เกลือป่นครึ่งช้อนชานะครับเดี๋ยวเราเอาพวกนี้มาผสมกันทั้งหมดนะครับผม เราก็เอาแป้ง2อย่างรวมกันนะครับผม ก็ใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็พริกไทยดำป่นนะครับ ผงกระเทียมป่น แล้วก็ผงขมิ้นนะครับอันนี้ช่วยให้สีเหลืองสวยงาม แล้วก็ผงฟูช่วยให้ฟูกรอบนะครับผม ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับผงฟูแล้วก็เกลือป่น นะครับแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน นะครับหลังจากเข้ากันแล้วเดี๋ยวเราก็ไปลงมือชุบแป้งทอดกันนะครับไก่ KFC ทั้งตัวนะครับเคยทานกันหรือไม่นะครับผมเดี๋ยวก็ไปเตรียมตัวทอดกัน ไก่แล้วก็หมักมา1 ชั่วโมงกว่านะครับถ้าใครยิ่งหมักนานก็ยิ่งดียิ่งเข้าเนื้อนะครับเดี๋ยวเราก็จะลงมือทอดกันเลยแป้งเราก็ผสมไว้รอแล้วนะครับผม ครับผมเดี๋ยวเราจะมาคลุกแป้งกันนะครับแป้งเราก็ผสมไว้เรียบร้อยแล้วนี่ไก่เราก็หมักไว้1 ชั่วโมงกว่านะครับก็ เอามาขึ้นชุบแป้ง นะครับผม เดี๋ยวน้ำข้างในที่เราใส่ไว้ออกก่อนนะครับผม นะครับเอาถ่ายนะครับอันนี้ ช่วยกันถ่ายนะครับแล้วก็เอามาใส่ นี่ แล้วก็เอาแป้งโรย นะครับใช้วิธีขยับขยับ ครับผม แล้วเสร็จแล้วก็เขย่า เราจะให้แป้งหนาเรากลับไปชุบน้ำหมักเราเมื่อกี้ใหม่นะครับเนี่ยใช้น้ำหมักตรงนี้เลยเราไม่ต้องเอาแป้งอื่นนะครับชุบให้เปียก ชุบให้เปียก แล้วก็เอากลับไปใหม่ แล้วก็เอามาวาง คลุกเหมือนเดิม ครับถ่ายใกล้ๆหน่อยให้เขาเห็นใกล้ๆการคลุกหน่อยนะครับผม คลุกนะครับ จะได้เป็นเกล็ดกรอบ นะครับ หลังจากนั้นก็ นะครับ เขย่า แค่นี้ก็ เดี๋ยวก็ไปทอดกันเลยเนี่ยเอามาเตรียมวางไว้นี่ นะครับผม ก็เดี๋ยวไปทอดกัน น้ำมันร้อนเราใช้น้ำมันไฟกลางๆนะครับจะได้สุกทั่วนะครับอย่าใช้ไฟแรงนะครับใช้ไฟกลางค่อนไปอ่อนนะครับค่อยๆทอดไป นะครับเราก็ มาทอดกันเลย ใส่ลงไปทั้งตัวเลย นะครับ ทอดไฟอ่อนๆนะครับแต่เราทำให้น้ำมันร้อนก่อนแล้วเราปรับไปที่ไฟอ่อนนะครับผม ครับผมเราก็ทอดมาได้ประมาณสัก15 นาทีเกือบ20 นาทีนะครับก็เหลืองสวยงามแล้วนี่ครับ เหลืองสวยงามแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปพัก นะครับ เดี๋ยวก็ลองชิมกันเลยนะครับสำหรับสูตรไก่ KFC ทั้งตัว ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูไก่ KFC ทอดทั้งตัวนะครับเคยทานกันหรือไม่ นะครับนี่ครับแป้ง ฟูฟูกรอบๆนะครับผม ก็เดี๋ยว ไปแกะชิมกันเลย ครับผมเสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูไก่ ทอดนะไก่ชุบแป้งทอดทอดเป็นตัวเลยก็คือสูตร KFC เขาแต่ผมทอดเป็นตัวเลยอยากกินเป็นตัวก็ทอดเป็นตัวนะครับก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวก็ลองชิมกันเลย อร่อยจริงอร่อยจริง กรอบ รสชาติ KFC เลย ใครหาสูตรหมักก็ได้หมักสูตรนี้เลย อร่อยจริงครับผม สุดยอดเลยครับ อันเนี้ยทอดเป็นชิ้นก็ได้ แต่อันนี้ก็สูตรนี้เลยโอเคเลยผมหาสูตรมาเจอแล้วที่ว่าสูตรรสชาติใกล้เคียงสุดนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากกันชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ ติดตาม YouTube ไว้ด้วยนะครับ YouTube ก็ไปค้นหาใน YouTube ชื่อเดียวกันเลยนะครับผม ก็วันนี้ผมสองคนต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวมีคลิปดีๆมาให้ดูใหม่นะครับผม สวัสดีครับ